ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมิกอีกแล้วเนาะกับในเกม SAOIF นั่นเองเนาะวันนี้ก็อยู่กับการอัปเดต patch ประจำวันที่ 13 นะครับเดือนกันยายนเนาะว่าส่วนของการอัปเดตนะครับในรอบนี้เนี่ยจะมีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับก็ส่วนของสำหรับรอบนี้นะครับก็จะเป็นรอบที่มี dungeon รีมาด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้เนาะแล้วก็มีส่วนของกิลแห่งกิลนะครับรอบสุดท้ายมาแล้วเนาะแล้วก็มีส่วนของตู้ใหม่มาด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวเราเริ่มที่จากเรื่องแรกกันเลยดีกว่าเนาะของอย่างแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ dungeon รีนั่นเองเนาะก็ dungeon รีนะครับรอบนี้เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของ dungeon ต่อสู้กับหมีนั่นเองนะครับซึ่งส่วนของ dungeon นี้เนี่ยก็จะมีส่วนของเนื้อเรื่องเนาะมาให้เราเล่นด้วยนะครับนะก็ส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีการแจกส่วนของ skin ธนูด้วยนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ skin อันนี้นั่นเองเนาะนะครับนะสำหรับส่วนของ skin ธนูนะแล้วก็มีส่วนของอีโมนะครับมาแจกให้เราด้วยเช่นกันครับในส่วนของเนื้อเรื่องเนาะนะครับนะส่วนของอีเวนต์นี้เนาะก็ส่วนของอีเวนต์นี้เนี่ยพิเศษนิดนึงนะครับตรงที่ว่าจะมีส่วนของของแลกเป็นชุดมาด้วยนะครับก็คือจะเป็นส่วนของชุดหมีนั่นเองเนาะก็ส่วนของชุดหมีเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดถามว่ากี่ลายใช่ไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูชุดหมีเนี่ย อย่าบอกนะว่าไม่มีในนี้ งั้นเดี๋ยวผมจะ พาดูที่ของแรกเนาะนะครับว่าชุดหมีเนี่ยมันมีกี่แบบนะครับเราเข้าไปสู่ส่วนของของแรกเนาะนะครับก็อันนี้คือของแรกเนาะนะครับส่วนของ dungeon นี้นั่นเองเนาะซึ่งใครที่แลกส่วนของชุดหมีไปแล้วอ่ะเขาจะมีโชว์ให้นะครับอยู่ในส่วนของด้านล่างอันเนี้ยนะครับนี่นะอันนี้คือส่วนของชุดหมีเนาะที่มาให้แลกกันนะครับนะในส่วนของรอบเนี้ยซึ่งชุดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด3สีด้วยกันเนาะก็คือจะมีสีดำนะครับส่วนของหัวก็จะมีทั้งหมด2หัวด้วยกันเนาะก็คือจะเป็นหัวแบบหมีแบบดุร้ายนะครับกับหมีแบบน่ารักนะครับนะแล้วก็มีส่วนของปลอกคอด้วยเนาะแล้วก็ชุดหมีสีขาวนั่นเองนะครับก็หมวกก็มี2แบบเหมือนกันนะแล้วก็ มีส่วนของปลอกคอด้วยนะครับเหมือนเดิมนะ <laughs> ปลอกคอนี่คือแบบนึกว่าหมาใช่ไหมแล้วก็มีส่วนของชุดสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลปะวะ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นสีน้ำตาลหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสีน้ำตาลเนาะซึ่งส่วนของ dungeon นี้เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของ dungeon รีถูกต้องไหมนะครับซึ่งไอ้ส่วนของ dungeon รีพวกนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับเขาจะไม่รีส่วนของของรางวัลเนาะที่เราไต่กันนะครับในส่วนของครั้งที่แล้วเนาะนะครับซึ่งเขาจะไม่รีให้นะนะครับใครที่ฟาร์มถึงไหนแล้วก็ตามนั้นนะครับนี่คือส่วนของ dungeon รีนั่นเองเนาะส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของการเพิ่ม EXP คูณ5เนาะใน quest กระดานเสริมนะครับก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะใครที่แบบว่าแบบเป็นคนที่ชอบลง quest กระดานเสริมอยู่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยทางเกมนะครับเขาก็ได้เพิ่ม EXP เนาะนะครับในส่วนของ quest กระดานเสริมมานั่นเองนะฮะส่วนของ quest กระดานเสริมคูณ5เนี่ยก็จะอยู่ถึงวันที่ ไม่บอกด้วยนะครับว่าอยู่ถึงวันที่เท่าไหร่ ก็ส่วนของ quest กระดานเสริมเนี่ยก็จะอยู่ถึงวันที่ 20 เนาะเดือนหน้าเลยนะครับหลังปิดเซิร์ฟนั่นเอง อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับนะส่วนของ quest กระดานเสริมเนาะคูณ 5 นั่นเองนะฮะแล้วก็ส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนสุดท้ายนะครับของอีเวนต์เนาะก็ส่วนสุดท้ายเลยนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ Guild and Guild เนาะรอบที่ 39นะครับครั้งที่2เนาะก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับใครที่มีกิลก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับส่วนของบอสที่เราจะเจอก็คือตัวเดิมนั่นเองเนาะนะครับสามารถไปดูส่วนของการอัปเดตข่าวสารครับในรอบที่แล้วได้นะครับว่าบอสที่เราจะเจอเนี่ยคือบอสตัวอะไรเนาะอันนี้คือส่วนของ Guild and Guild เนาะรอบที่ 39นะครับครั้งที่ 2 ก็ส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของตู้ใหม่แล้วนะครับก็ส่วนของตู้ใหม่เนาะในรอบนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตู้ธีมแนวเทพจันทรานะครับนำทีมโดยยูกิเนาะลีฟานะครับชินอนแล้วก็ซาจินั่นเองนะครับก็ส่วนของตู้นี้เนี่ยก็จะการันตีอยู่ที่3 step นั่นเองเนาะก็วันหมดเวลานะครับของตู้นี้เนี่ยก็คือจะหมดวันที่ 10 เนาะเดือนหน้าเลยนะครับตอนเวลาประมาณ 11:59 นาทีก็ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปเปิดเนาะเดี๋ยวผมจะบอก skill แต่ละ skill ก่อนนะครับว่าแต่ละ skill เนี่ยนะครับ skill ทำอะไรได้เนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มจากที่ skill ของชีนอนนะครับ skill ชีนอนเนี่ยก็จะเป็น skill slot buff นะครับเป็น slot buff awake เนาะ skill ทำอะไรได้บ้างครับก็พลังแห่งแสงพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 900 หน่วย พลังแห่งจันทราพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 15% จันทราแห่งความผิดพลาด เมื่อโดนลดเกราะและ HP ต่ำกว่า 50% damage ที่เราทำต่อศัตรูที่แพ้สายการแทงเนี่ยจะลดลง 1,000% Awake Skill ก็คือเมื่อกดปุ่ม rest นะครับจะฟื้นฟู HP เท่ากับ Max HP ที่เรามีอยู่เท่ากับ 20% นะครับอันนี้คือส่วนของ skill ของชินอนครับถามว่าเป็น skill ยังไงบ้าง ก็เป็น skill slot buff ที่มีเพิ่มพลังโจมตีเยอะมากนะครับมีเพิ่มทาง 900 หน่วยกับ 15% เนาะนะครับถือว่าเป็น slot buff ที่เพิ่มพลังโจมตีได้มากเลยนะครับนะสำหรับส่วนของ skill ชินอนอันนี้เนาะอันนี้คือส่วนของ skill ของชินอนเนาะส่วนของ skill ถัดไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ skill ของรีฟาเนาะก็ส่วนของ skill ของรีฟาเนี่ยก็จะเป็นสายขวานเนาะนะครับเป็นธาตุไฟเป็น Connect Continue นะครับ skill ทำอะไรได้บ้างนะครับก็ทำ damage 1,770% จำนวน 3 ครั้งให้กับศัตรู1ตัว buff เพิ่มพลังโจมตี 1%ต่อจากที่มีอยู่เป็นเวลา 20 วินาที Connect Continue ก็คือศัตรูจะโดน damage ตามจำนวน skill Connect Continue เท่ากับ 2,500 5,000 7,500 หน่วยนะครับแล้วก็เมื่อศัตรูตัวนั้นติดเบรกเนี่ยศัตรูตัวนั้นจะโดน damage ธาตุไฟแรงขึ้น 50 100 150%ครับตามจำนวนใน skill Connect Continue นะอ่ะโอเคนะครับอันนี้คือส่วนของ skill ของรีฟาเนาะแล้วก็ส่วนของ skill ถัดไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ skill ของยูกิ skill ยูกิเนี่ยก็จะเป็นมีดสั้นเนาะเป็นธาตุน้ำครับเป็น Awake Skill นะ skill ทำอะไรได้บ้างก็ทำ damage เนาะ 330%จำนวน 5 ครั้งให้กับศัตรู1ตัว buff skill ธาตุน้ำจะแรงขึ้น 1%ตามจำนวน stack ที่เรามีอยู่เป็นเวลา 20 วินาที แล้วก็โบนัสนะครับ เมื่อเราโจมตีศัตรูที่ติดพิษอยู่ศัตรูตัวนั้นจะโดนเพิ่ม stack ของสถานะอีก 8 stack เอาไว้ skill ก็คือเมื่อกดปุ่ม rest จะเพิ่มค่า stack ที่มีอยู่บนหัวของเรา 10 stack นะครับ อันนี้คือส่วนของ skill ของยูกิเนาะ ส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของ skill สุดท้ายแล้วนะครับ skill สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น skill ของซาจิเนาะ ก็จะเป็นหอกธาตุมืดนะครับ เป็น skill ธรรมดานะ skill ทำอะไรได้บ้างก็ทำ damage เนาะ1,000%นะครับจำนวน 4 ครั้งให้กับศัตรูทั้งหมดเลย โบนัสเมื่อใช้ skill ธาตุมืด skill นี้เนี่ยจะแรงขึ้น 150%โบนัสอีกโบนัสหนึ่งก็คือ เมื่อใช้ skill นี้และโจมตีปกติโดนศัตรูจะฟื้นฟู HP 10%ของ HP สูงสุดของเรา นี่คือส่วนของ skill ของซาจินั่นเองเนาะ ถามว่าเป็น skill ยังไงบ้างครับ ก็เป็น skill ธรรมดาที่ถามว่าแรงไหม คือค่า damage มันเริ่มต้นแค่ 1,000%เองอะนะท่านผู้ชมก็ ถามว่าแรงไหม ส่วนตัวคิดว่าไม่นะ เออ นะครับ ซึ่งเป็น skill ธรรมดาที่แบบถึงแม้ว่าจะมี skill boost damage นะครับ เพื่อทำให้ skill นี้เนี่ยแรงขึ้นอีกนะครับ ซึ่งมันก็แรงไม่ได้เต็มที่อะเนาะ ก็อันนี้คือส่วนของ skill ของซาจินั่นเองเนาะครับอันนี้คือส่วนของ skill ของตู้ใหม่นะครับที่มาทั้งหมดเนาะในคลิปนี้นะครับ อันนี้คือส่วนของการอัปเดต patch เนาะที่มาทั้งหมดนะครับในวันนี้นะฮะก็อย่าลืมเนาะกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะกดติดตามเนาะเพื่อติดตามเนาะการอัปเดตข่าวสารนะของเกม SAOIF ไปได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม